ครับ สวัสดีครับพบกับลุงจื๋อพาเลาะอีกนะครับเนาะ วันนี้ก็พามา เบิ่ง <coughs> หมกหอยเชอรี่ หมกหอยวางไข่นะครับเนาะอ่า การวางไข่ของหมกหอย นี่เพิ่นเพิ่นไข่นะครับนี่เพิ่นกำลังไข่ อ่ากำลังไข่ออกมา อืม อ่า <laughs> อย่าเข้าใจว่าหมกหอยกินไข่เด้หมกหอยวางไข่ อ่าเนาะครับเนาะ นี่เยอะแยะ ก็ คิดว่า แต่ละหมองแต่ละไข่ก็ คงสีหลายพอสมควรอยู่ลูกมัน แต่ละตัว ไข่ก็สิไข่ว่างให้ยาวลงไปนะครับเนาะ อืม น้ำมันเบิดโดยอัตโนมัติของมัน นี่มื้อเช้าก็ปล่อยใส่ ยามแลงก็ปิดไว้ ครับก็ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่เนาะครับเนาะสวัสดีครับ